สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเซลแอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เซลแอนนี่อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนั่นเองนะคะ วันนี้แอนนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมรถ Xpander Cross ในรุ่นไฮบริดนะคะ วันนี้มา 2 แบบ 2 สไตล์นะคะ เป็นโหมดสีเขียวกันดีกว่านะคะ ซึ่งวันนี้แอนมีทั้งแต่งจัดเต็มและมีอีกคันหนึ่งที่แต่งเพิ่มเติมในส่วนของระบบเครื่องเสียงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมทั้ง2คันเลยนะคะ ว่าแอนนี่แต่งอะไรไปบ้างและให้อะไรไปบ้างแอนนี่บอกไว้ก่อนว่า 2 คันนี้นะคะแอนนี่จัดในส่วนของแคมเปญ Motor Expo ให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมอยากรู้แล้วตามแอนนี่ไปเลยจ้าเลยค่ะ นี่คือพี่ Xpander Cross ในรุ่น Hybrid นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ มาดูกันเลยว่าแคมเปญ Motor Expo ที่แอนนี่จัดให้ลูกค้าเคสนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นในส่วนของโลโก้ Xpander Cross นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ ต่อมากระจังหน้าเอาผาดนะคะ มาพร้อมกับโลโก้มิตซูสีแดงนะคะ กล้องรอบคันติดตั้งให้ด้วยนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ต Sport Rider MV2 นั่นเองนะคะ ที่ตัดด้วยคลิปลูกเล่นสีแดงมาพร้อมกับไฟ daylight ตรงนี้เลยจ้า ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ตรงนี้แอนนี่จัดให้เสริมเข้าไปนะคะ เป็นคิ้วครอบไฟหน้าสีดำด้านนั่นเองนะคะ คิ้วกันศาสตร์ทรงมูเคนนะคะ ทั้งหมด 4.4 ตำแหน่ง ฟิล์มเซรามิกนาโนนะคะ เป็นของแบรนด์ Ultimate Ceramic แท้ 100% บริษัทเรานำเข้าเองนะคะ ตัวนี้รับประกันอยู่ที่ 10 ปีนั่นเองนะคะ เบ้าครอบมือเปิดแบบเต็มสีดำเงานะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตทรง Sport Rider M ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นสี two-tone นะคะ สีเขียวตัดดำนั่นเองนะคะ และต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบ Blind Spot แจ้งเตือนจุดอับสายตานั่นเองค่ะ มีหน้าแล้วต้องมีด้านหลังนะคะ นี่คือในส่วนของคิ้วครอบไฟด้านท้ายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะคันนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตทรงท่อสี่เหลี่ยมคู่ตัดด้วยคลิปสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะ แค่นี้ยังไม่พอยังมีในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ที่มีในส่วนของคลิกเซนเซอร์เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองจ้า เดี๋ยวอันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของภายในนะคะ อันนี้ระบบฝาท้ายไฟฟ้าเนาะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะมีในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นโช้คฝาท้ายนะ ส่วนในกล่องนี้เป็นโช้คฝาท้ายเดิมนะคะ อันนี้แอนนี่คืนให้นะคะ แล้วก็ถาดท้ายนะคะ ในส่วนของพรม 5D นะคะ ปูให้ทั่วทั้งคันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีไหนนะคะ แจ้งแอนนี่ได้เลย พรมเป็นพรมเกรดงานพรีเมียมนะคะ สั่งตัดตรงจากโรงงานนะคะ เป็นแบรนด์สตาร์เนวินั่นเองค่ะต่อมาเดี๋ยวแอนนี่พาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะแอนนี่ให้ดูเลยว่าพรม 5D นะคะแอนนี่ปูให้ทั่วทั้งคันจริงๆ เคสนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายครีมนั่นเองนะคะ ในส่วนของ scuff plate นะคะ เป็น scuff plate แบบ 2 ชั้นเนื้อทรายนะคะ ที่มาพร้อมกับตัวโลโก้ Xpander Cross สีขาวนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น scuff plate แบบใหม่นะคะ รับรองว่าเนื้อทรายระยิบระยับทำให้รถของเราดูสวยหรูหรานั่นเองจ้า ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะมีในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะ จอหน้า Android ขนาด 13.3 นิ้ว CPU Snapdragon อันนี้ก็ยังคงให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ Quick Charge แบบ LED นั่นเองนะคะ ไฟส่องเท้าคู่หน้านะคะแบบ LED นะคะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ชมพี่สุดหล่อคันนี้แต่งจัดเต็มขนาดนี้ คุณผู้ชมไม่ชอบไม่ถูกใจแอนนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ มาค่ะ แคมเปญในงาน Motor Expo 2024 นี้นะคะ ที่จะเริ่มในวันที่ 1 ธันวาจนถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะคะ แอนนี่จัดให้เลยนะคะ ดอกเบี้ย 0%นะคะ หรือเลือกดาวน์เริ่มต้นที่ 49,000 บาทนะคะ หรือว่าอยากจะเลือก แต่งจัดเต็มเหมือนพี่คันนี้นะคะ แต่ว่ารถคันนี้นะคะเป็นของพี่พัฒนันนั่นเองนะคะ พี่พัฒนันเขาอัปเกรดอยู่ 2 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือในส่วนของระบบ Blind Spot นะคะ อย่างที่ 2 จะเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้น 2 รายการนี้นะคะ นอกเหนือจาก 2 รายการนี้นะแอนนี่แถมให้ในแคมเปญจ้า อันนี้คือเน้นแต่งจัดหนักจัดเต็มทั่วทั้งคันนะคะ เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจนะกำลังมองหารถครอบครัวนะคะ แจ้งแอนนี่ได้เลยว่าอยากได้เป็นดอกเบี้ย 0%หรืออยากดาวน์น้อย หรืออยากได้ออปชั่นชุดแต่งจัดเต็มแบบพี่พัฒนันแบบนี้ก็แจ้งรายละเอียดแอนนี่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแคมเปญดีๆ แบบนี้นะคะ รีบจองเข้ามาด่วนๆๆเลยนะคะ แคมเปญนี้แอนจัดให้ถึงแค่วันที่ 11 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลามาชมแอนนี่ในวันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ EP หน้าแคมเปญโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะคะ ในช่อง YouTube มิตซูสายไหม by เอกโปรแรง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เซลแอนนี่ทำคลิปดีๆ แคมเปญเด็ดๆต่อไปด้วยนะคะ และช่องทางเพจ Facebook นะคะมิตซูป้ายแดงโปรแรงๆ by เซลแอนนี่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ